สวัสดีค่ะ พบกับ Annieee Studio กันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง AI Artificial Intelligence เป็นภาพยนตร์ไซไฟกำกับโดย สตีเวน สปีลเบิร์ก ออกฉายในปี 2001 ใช้ชื่อภาษาไทยว่า จักรกลอัจฉริยะ เรื่องราวของเด็กหุ่นยนต์ที่มีความรักต่อแม่อย่างแท้จริง แต่วันหนึ่งเขากลับโดนทิ้ง และเขาต้องการกลับมาตามหาแม่อีกครั้ง ในวันที่เขากลายเป็นมนุษย์จริงๆ เขาจะสามารถทำได้อย่างที่ฝันหรือไม่ ไปรับชมเรื่องราวทั้งหมดกันได้เลยค่ะ เวลานั้นเป็นช่วงเวลาหลังจากน้ำแข็งขั้วโลกละลาย จนเป็นเหตุให้น้ำทะเลหนุนมาท่วมเมืองที่อยู่ติดชายฝั่ง อัมสเตอร์ดัม เวนิส นิวยอร์ก คนนับร้อยล้านในประเทศยากจน ต่างต้องอดอยากหิวโหย แต่บางแห่งยังคงเจริญรุ่งเรืองอยู่ได้ เพราะรัฐบาลพัฒนาออกกฎหมายห้ามผู้หญิงตั้งครรภ์ก่อนได้รับอนุญาต จึงทำให้หุ่นยนต์ซึ่งไม่มีวันหิวโหย และไม่ผลาญทรัพยากรใดๆ กลายเป็นสิ่งจำเป็นของโครงสร้างทางเศรษฐกิจในห่วงโซ่ของสังคม เปิดเรื่องมาในห้องประชุมที่มีการพูดคุยกันถึงการจะสร้างหุ่นยนต์เด็กที่มีความรักเป็นด้วยเหตุและผลอย่างจริงใจ แต่ก็มีหญิงผิวสีคนหนึ่งค้านขึ้นมาว่า ถ้าหุ่นยนต์สามารถรักมนุษย์ได้อย่างจริงใจ ในทางกลับกัน มนุษย์จะตอบสนองกลับต่อหุ่นยนต์ยังไง ศาสตราจารย์ฮอบบี้เลยถามกลับไปว่า พระเจ้าสร้างอดัมให้รักท่านหรือเปล่าล่ะ 20 เดือนต่อมา ภาพตัดมาที่ครอบครัวหนึ่ง เฮนรี่และโมนิก้า ได้ไปเยี่ยมมาตินลูกของเขาซึ่งป่วยหนักที่โรงพยาบาล หมอได้บอกกับเฮนรี่ว่าไม่สามารถรักษามาตินได้ แต่ยังรักษาโมนิก้าได้ ซึ่งไม่รู้ว่าโมนิก้าน่าจะเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่านะคะ ในวันนั้นเอง เฮนรี่พาหุ่นยนต์เด็กมาที่บ้านเพื่อทดแทนลูกของเขา ในตอนแรกโมนิก้าก็ดูเหมือนจะรับไม่ได้ แต่เธอก็ต้องหวั่นไหวในความน่ารักของหุ่นยนต์เด็กเดวิด เพราะเขาเหมือนกับคนมาก และในที่สุดก็ใจอ่อน แต่ในการจะเลี้ยงหุ่นยนต์นั้น จะต้องมีการตีตราเป็นเจ้าของ เมื่อตีตราใส่ความรักความผูกพันเข้าไป จะไม่สามารถยกให้ใครได้ นอกจากคืนให้กับไซเบอร์โทรนิก แล้วพวกเขาก็จะนำไปทำลายในที่สุด โมนิก้าได้ทดลองใช้ชีวิตอยู่กับเดวิดภายในบ้านของเขา ตอนแรกทุกอย่างก็ดูจะแปลกๆ เพราะเดวิดมีการเลียนแบบพฤติกรรมมนุษย์ คอยมอง คอยดูและทำตามโมนิก้าอยู่ตลอดเวลา และมันก็ทำให้เธอเริ่มรำคาญ เธอจับเดวิดไปขังในตู้เสื้อผ้า แต่เดวิดกลับคิดว่าโมนิก้ากำลังเล่นเกมอยู่ แต่สุดท้ายเธอก็ได้ปล่อยให้เดวิดออกมา ในมื้ออาหารเย็นวันนั้น ทั้งสามได้นั่งกินข้าวกันอย่างเงียบๆ บรรยากาศอึมครึม แล้วเหมือนเดิม เดวิดก็ได้มีการนั่งมอง และเลียนแบบพฤติกรรมของเฮนรี่และโมนิก้า แต่อยู่ดีๆ เดวิดก็หัวเราะเสียงดังขึ้นมาเหมือนผีเข้า ทำให้ทั้งคู่นั้นตกใจ แต่รอยยิ้มก็เกิดขึ้นมาอีกครั้งในบ้านหลังนั้น เช้าวันถัดมาโมนิก้าก็ได้ตัดสินใจตีตราเป็นเจ้าของเดวิด และเป็นครั้งแรกที่เดวิดเรียกเธอว่าแม่ ซึ่งต่อจากนี้เราจะเรียกโมนิก้าว่าแม่นะคะ แม่ได้ให้ super toy ที่มีชื่อว่าเท็ดดี้กับเดวิดเพื่อให้เขาดูแลซึ่งกันและกัน บรรยากาศภายในบ้านเต็มไปด้วยความสุขของสองแม่ลูก แต่เฮนรี่นั้นก็ยังมองว่าเดวิดเป็นเพียงแค่ของเล่น และเรื่องอัศจรรย์ของครอบครัวนี้ก็เกิดขึ้น เมื่อเฮนรี่โทรมาบอกกับแม่ว่ามาร์ตินอาการดีขึ้นแล้ว แต่มันก็คงไม่ใช่ข่าวดีสำหรับเดวิดสักเท่าไหร่ พวกเขาพามาร์ตินกลับมาที่บ้าน ซึ่งตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าเดวิดก็ได้กลายเป็นแค่ของเล่นชิ้นหนึ่งในบ้านหลังนี้ไปซะแล้ว มาร์ตินได้ขอให้แม่เล่านิทานเรื่องพินอคคิโอให้ฟัง เทพธิดาได้ให้พรกับพินอคคิโอ และสุดท้ายพินอคคิโอก็ได้กลายเป็นเด็กจริงๆ อย่างที่เขาใฝ่ฝัน ซึ่งเดวิดก็ได้นั่งฟังอยู่ด้วย ภาพตัดมาในตอนเช้า ที่พวกเขากำลังนั่งกินข้าวกันอย่างอร็ดอร่อย มาร์ตินหันไปเห็นเดวิดที่กำลังเลียนแบบท่าทางการกินข้าวก็เกิดหมั่นไส้ เลยกวนตีนกินข้าวเย้ยต่อหน้าเดวิด เดวิดก็บายอลากถ้วยผักโขมเข้ามากินซะงั้น ทั้งคู่แย่กันไปแย่กันมา โดยที่เฮนรี่และแม่ก็คอยห้ามอยู่ แต่ด้วยความหัวร้อน พวกเขาก็ไม่ฟัง จนสุดท้ายหน้าของเดวิดก็ยืดเป็นชีสเลยนะคะ พวกเขาได้พาเดวิดไปซ่อม โดยที่แม่ก็ยืนจับมืออยู่ใกล้ๆ และมาร์ตินก็ยืนมองด้วยความอิจฉา แต่ความร้ายกาจของมาร์ตินก็ยังไม่จบเพียงเท่านั้น มันหลอกล่อเดวิดโดยบอกว่าต้องเอาผมแม่มาห้อยคอไว้ แม่จะได้รักมากกว่านี้ แล้วเดวิดด้วยความใส่ใจอยู่แล้วก็ได้หลงเชื่อ เดวิดได้เข้าไปในห้องของแม่และเฮนรี่ ในขณะที่กำลังจะตัดผม แม่ก็ได้หันมาพอดีทำให้ตัดผมไปได้แค่นิดเดียว แล้วผมก็หล่นลงไปด้านล่าง เฮนรี่โกรธและตกใจมาก เขาได้จับเดวิดอย่างแน่น แต่ทั้งคู่ก็ต้องอึ้งกับคำตอบของเดวิด ผมอยากให้แม่รักผมมากขึ้น ภาพตัดมาในตอนเช้าที่มีการจัดงานปาร์ตี้ พวกเด็กๆได้เล่นกัน เด็กอ้วนคนหนึ่งอยากจะทดลองกับเดวิดว่ามีระบบเตือนภัยไหม เขาได้เอาเข็มจิ้มไปที่เดวิด เดวิดตกใจมากเลยหันไปกอดมาร์ติน แต่เขาเดินถอยหลังจนตกลงไปในสระว่ายน้ำพร้อมกับมาร์ติน และทุกคนก็มาช่วยมาร์ตินไว้ได้ทัน พอกลับมาถึงบ้าน แม่และเฮนรี่ก็ได้ตัดสินใจที่จะพาเดวิดไปทิ้ง แม่ได้พาเดวิดและเท็ดดี้เข้าไปสถานที่แห่งหนึ่งที่เป็นป่าลึก แล้วบอกว่าเดวิดต้องอยู่ที่นี่กับเท็ดดี้ห้ามออกไปข้างนอก เดวิดเสียใจมากและบอกกับแม่ว่าเขาจะตามหาเทพธิดา แล้วเขาจะกลายเป็นคนจะได้อยู่กับแม่ แต่สุดท้ายแม่ก็ได้จากไป ภาพตัดไปที่โจซึ่งเขาเป็นหุ่นยนต์นักรัก ในขณะที่เขาได้ขึ้นไปหาสาวที่เขานัดไว้ แต่กลับพบว่าผู้หญิงคนนั้นได้เสียชีวิตไปแล้ว และสามีตัวจริงของเธอก็ได้เดินเข้ามา มันคือการฆาตกรรม เพราะว่าผัวจับได้ว่าเมียมีอะไรกับหุ่นยนต์ และความผิดทั้งหมดก็เลยตกไปอยู่ที่โจ โจก็ได้หนีมาในป่า ซึ่งที่เดียวกับเดวิด ทางฝั่งเดวิดก็ได้คิดแผนที่จะตามหาเทพธิดา เพื่อขอพรให้เขากลายเป็นคน แต่ก็ได้ไปเจอกับรถที่เอาเศษเหล็กหุ่นยนต์มาทิ้ง และมีพวกหุ่นยนต์ที่ถูกทิ้งไว้ที่นั่น ได้เข้ามาหาของเพื่อซ่อมแซมตนเอง แต่ในตอนนั้นก็มีพวกที่จะมาจับหุ่นยนต์ไปทำลาย ทุกคนหนีกันกระเจิง จนได้ไปหลบซ่อนในบ้านหลังหนึ่ง แต่สุดท้ายพวกเขาก็โดนจับได้ แต่เท็ดดี้ก็ได้คลาดกับเดวิดเพราะตกลงมาจากกระบุงซะก่อน หุ่นยนต์ทุกตัวถูกพาไปที่ทำการแสดงโชว์ พวกเขาถูกฆ่าตายทีละคน แต่เด็กหญิงคนหนึ่ง เธอชื่อว่าแมนดาได้ไปเจอกับเท็ดดี้ที่กำลังตามหาเดวิดจนเจอพอดี เธอได้ไปบอกกับพ่อของเธอให้ไปช่วยเด็กที่ติดอยู่ในกรง เมื่อพ่อของเธอไปถึง ก็ได้ใช้เครื่องสแกนสแกนไปที่เดวิด แต่กลับพบว่าเดวิดนั้นเป็นหุ่นยนต์ แต่เป็นหุ่นยนต์ที่หายาก เขาเลยไม่อยากฆ่า ไอคนที่จับหุ่นยนต์มา มันก็เลยคืนเงินให้พ่อของอแมนดา แต่กลับเอาตัวเดวิดไปเพื่อที่จะฆ่าเอง เดวิดกลัวมากจึงจับมือโจไว้แน่นและเดินออกไปกับโจ เมื่อถึงลานประหาร ไอคนจับหุ่นยนต์ก็พูดไปเรื่อย ว่าคนที่สร้างเด็กหุ่นยนต์พวกนี้ขึ้นมา เพื่อที่จะเอาชนะใจของมนุษย์ นู่นนี่นั่น แต่สารเคมีที่อยู่ในถังก็หยดลงมาใส่บ่าเดวิดทำให้เดวิดนั้นกลัวมาก เลยตะโกนร้องขอชีวิต ผู้คนที่ได้ดูต่างสงสัยว่าพวกหุ่นยนต์ไม่ร้องขอชีวิต และคิดว่าเดวิดเป็นมนุษย์ เลยด่าไอ้คนจับหุ่นยนต์ และเขวี้ยงของใส่จนทุกอย่างชุลมุน และพ่อของอแมนดาก็ได้เข้ามาช่วยเดวิดไว้ และพวกเขาก็ได้หนีไป ภาพตัดมาที่ห้องทำงานของศาสตราจารย์ฮอบบี้ทำให้ได้รู้ว่าต้นแบบของหุ่นยนต์เดวิดนั้น ก็เป็นลูกของศาสตราจารย์ฮอบบี้นั่นแหละ ลูกน้องของเขาได้เข้ามารายงานเรื่องเดวิดว่าเจอตัวแล้วและไม่เสียหายอะไรทำให้ทุกคนนั้นดีใจมาก ทางเดวิดก็ได้หนีเข้ามาในป่าอีกครั้ง และได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้กับโจฟัง ว่าทำไมเขาถึงโดนแม่ทิ้ง โดยเดวิดนั้นคิดว่าเป็นเพราะเฮนรี่ไม่ชอบเขาสักเท่าไหร่ เขาต้องไปตามหาเทพธิดา เพื่อให้เทพธิดาช่วยเสกให้เขากลายเป็นมนุษย์ แม่จะได้รักเขา โจเมื่อได้ยินอย่างนั้น ก็ได้พาเดวิดเข้าไปในเมืองเพื่อไปหาดร.โน ดร.โนนั้นเป็นหุ่นยนต์ AI คล้ายๆ Google นั่นแหละค่ะ เดวิดถามกับดร.โนว่า จะทำยังไงให้เทพธิดาเสกหุ่นยนต์เด็กให้กลายเป็นคนได้ ดร.โนได้บอกว่าต้องไปสถานที่แห่งหนึ่งที่หุ่นยนต์ทุกตัวนั้นอยากไป นั่นคือสุดท้ายปลายโลกแมนฮัตตัน เดวิดได้ยินอย่างนั้นก็ตื่นเต้นมากและรีบร้อนที่จะไปที่นั่นทันที แต่โจได้บอกว่าถ้าทุกอย่างมันไม่ใช่เรื่องจริง มันเป็นแค่เทพนิยายล่ะ พวกมนุษย์ไม่ได้รักเราจริงๆ พวกมนุษย์เกลียดเรา ทำให้เดวิดนั้นโกรธมาก เลยตัดสินใจแยกทางกับโจตรงนั้น แต่พอออกมาจากตึก ทั้งคู่ก็ได้เจอกับยานของตำรวจ ตำรวจได้จับโจขึ้นยานไป แต่เดวิดกลับคิดอะไรบางอย่างได้ เขาได้ขึ้นไปขับยานอีกลำ แต่เขาก็ขับไม่เป็น ทำให้ชนนั่นชนนี่ไปทั่ว โจเลยใช้ช่วงชุลมุนหนีขึ้นยานของเดวิด แล้วพวกเขาก็ได้เดินทางไปที่แมนฮัตตัน เมืองที่จมหายไปในทะเลสุดขอบโลก ที่ซึ่งราชสีห์ร่ำไห้ เมื่อไปถึงที่นั่น โจได้ขับยานไปจอดในตึกแห่งหนึ่ง พวกเขาได้พบกับเด็กคนหนึ่งที่หน้าตาเหมือนกับเดวิดมาก เด็กคนนั้นชวนเดวิดอ่านหนังสือ แต่เดวิดถามว่าจะไม่แย่งแม่ใช่ไหม และอยู่ดีๆ เดวิดก็ฟาดเด็กคนนั้นเข้าอย่างบ้าคลั่ง จนได้รู้ว่าเด็กคนนั้นก็เป็นหุ่นยนต์เหมือนกัน โจเห็นแบบนั้นก็เกิดกลัวขึ้นมา เลยรีบเดินออกไปกับเท็ดดี้ แต่ศาสตราจารย์ฮอบบี้ก็เข้ามาพอดี และได้ห้ามเดวิดไว้ ทำให้ได้รู้ว่าทั้งหมดนั้นเป็นแผนการของศาสตราจารย์ที่ส่งเดวิดไปในครอบครัวของโมนิก้าและเฮนรี่ เพื่อซึมซับความเป็นมนุษย์ และเดวิดก็เป็นหุ่นยนต์ที่สมบูรณ์แบบที่สุด เท่าที่ศาสตราจารย์ฮอบบี้ได้สร้างขึ้นมา เดวิดได้บอกว่าเขามาตามหาเทพธิดา เพราะดร.โนได้บอกให้เขามาที่นี่แต่ศาสตราจารย์ฮอบบี้กลับบอกว่านั่นคือการแทรกแซงของพวกเขาเพื่อที่จะทำให้เดวิดมาที่นี่ แล้วเขาก็เป็นเหมือนเทพธิดาของเดวิดนั่นแหละ เดวิดก็ทำหน้าเอ๋อไปเลยนะคะ แล้วก็บอกว่าสมองผมตามไม่ทัน จากนั้นศาสตราจารย์ฮอบบี้ก็คิดขึ้นได้ว่าจะไปตามทีมที่สร้างเดวิดมา เพื่อที่จะได้คุยกัน และเขาก็ได้ปล่อยเดวิดไว้คนเดียว เดวิดได้เข้าไปในห้องห้องหนึ่งที่มีหุ่นยนต์หน้าตาเหมือนเขาเต็มไปหมด ในตอนนี้เดวิดงงและเอ๋อและเสียใจมาก เดวิดได้ไปนั่งอยู่ตรงระเบียงตึกสูง เขาได้ตัดสินใจปล่อยตัวเองให้ตกลงไป เขาจมลงไปในน้ำลึก แต่ทันใดนั้นเองก็เหมือนเห็นอะไรบางอย่าง แต่โจก็ได้เข้ามาช่วยดึงเดวิดขึ้นไปซะก่อน เมื่อขึ้นไปบนฝั่งแล้ว เดวิดได้บอกกับโจว่าเขาเจอเทพธิดาข้างล่างนั่น และชวนโจให้ลงไปด้วยกัน แต่ไม่ทัน โจได้ถูกตำรวจจับขึ้นไปซะก่อน เขาบอกลาเดวิดแล้วบอกว่าถ้ากลายเป็นเด็กจริงๆเมื่อไหร่ มาเล่าเรื่องผู้หญิงให้เขาฟังด้วยนะ และทั้งคู่ก็ได้จากลากัน จากนั้นเดวิดและเท็ดดี้ก็ได้ลงไปสำรวจที่ใต้น้ำด้วยกัน มีซากปรักหักพังเต็มไปหมด จนสุดท้ายเขาก็ได้ไปเจอกับรูปปั้นของเทพธิดา แต่ในตอนนั้นเอง ชิงช้าสวรรค์ก็ได้ตกลงมาทับเรือดำน้ำของพวกเขา จนติดอยู่ในนั้นไปไหนไม่ได้ เดวิดได้ขอพรกับเทพธิดาที่อยู่ตรงหน้าเขา ขอให้เขากลายเป็นคนจริงๆ เขาขออยู่อย่างนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่เทพธิดาก็ได้แต่ยืนนิ่งและยิ้มให้เขาอยู่อย่างนั้น จนเวลาผ่านไป 2,000 ปี ไม่มีมนุษย์บนโลกใบนี้แล้ว มีแต่เพียงมนุษย์ต่างดาว พวกเขาได้สำรวจไปยังใต้ทะเลที่เป็นน้ำแข็ง จนได้ไปเจอกับเดวิดและเท็ดดี้ เขาได้ใช้มือวิเศษปลุกเดวิดตามในรูปเลยนะคะ และเดวิดก็ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง เขาได้ออกไปยืนมองเทพธิดาและจับเทพธิดาไว้ แต่อยู่ดีๆ เทพธิดาก็แตกกระจายไปต่อหน้าเขา มนุษย์ต่างดาวจึงได้ใช้มือวิเศษอีกครั้ง และเดวิดก็ได้ตื่นขึ้นมาในบ้านของเขา เขาได้เดินไปเจอกับเทพธิดา เทพธิดาบอกว่าพวกเขาเจาะความทรงจำของเดวิด และถ้าหากเดวิดเหงา เขาก็จะพาคนอื่นที่เดวิดรู้จักมาเยี่ยมอยู่เสมอ เดวิดจึงถามกลับไปว่า แล้วทำไมไม่พาแม่มาล่ะ เทพธิดาได้บอกว่าการจะพาใครกลับมานั้น จะต้องมี DNA ของพวกเขาที่ถูกค้นพบ และในตอนนั้นเท็ดดี้ก็ได้เดินเข้ามา และได้เอาเส้นผมของแม่ที่เดวิดเคยตัดไว้ให้พวกเขาไป แล้วเดวิดบอกว่า พาแม่กลับมาได้หรือยังล่ะ ภาพตัดไปเดวิดและเท็ดดี้นั่งกันอยู่ในห้อง และมีเสียงเคาะประตูดังขึ้น เดวิดดีใจมาก เลยรีบไปเปิดประตู แต่กลับพบว่าไม่ใช่แม่ แต่เป็นพวกมนุษย์ต่างดาว เขาเข้ามาคุยกับเดวิดแล้วบอกว่า พวกเขาได้มีการทดลองแต่มันล้มเหลว เขาสามารถพาผู้คนกลับมาได้ แต่กลับพบว่าพวกมนุษย์กลับมาได้เพียงแค่1วัน คนพวกนั้นก็ได้ตายกลับลงไปเหมือนเดิม แต่เดวิดก็บอกว่าแม่อาจจะเป็นคนพิเศษก็ได้ แล้วขอร้องให้พาแม่กลับมา มนุษย์ต่างดาวเลยบอกให้เดวิดไปหาแม่ แม่ได้นอนหลับไหลอยู่ในห้อง เดวิดเดินเข้าไป แล้วแม่ก็ตื่นพอดีแบบงงๆ เดวิดไม่ได้เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้แม่ฟัง เขากลัวว่าจะมีผลกระทบ แต่เขาก็ได้วาดรูปการผจญภัยของเขาให้แม่ดู ทั้งคู่ได้เล่นกันอย่างมีความสุขในบ้านหลังนั้น เมื่อถึงเวลาเข้านอน เดวิดได้พาแม่เข้าห้อง จนในที่สุดแม่ก็หลับลงไปและปลุกไม่ตื่นอีกเลย และเดวิดก็ได้หลับลงไปด้วย ซึ่งเขาไม่เคยนอนหลับมาก่อน และหนังก็ได้จบลง เป็นยังไงกันบ้างคะ ซึ่งหนังเรื่องนี้เนี่ยได้คะแนนจาก IMDb ไปถึง 7.1 และคะแนนจาก Rotten Tomato ไปถึง 73% ถือว่าเยอะพอสมควรเลยนะคะ และเมื่อดูจบแล้ว ก็ขอไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้สัก2ไลค์นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบายจ้า